สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เอาจานเอ็นมานำเสนอนะครับ เป็นจานเอ็นเหล็กอย่างดีจากประเทศญี่ปุ่นนะ ตัวนี้จริงๆมันเป็นสีแดงนะ แล้วผมไปสาดสีดำให้ สียังไม่แห้งเลยนะครับ <laughs> สียังไม่แห้งเลย มันเป็นจานเอ็นเหล็กอย่างดีที่ผมบอกอย่างดีก็คือมันค่อนข้างหนา หนาแล้วมันไม่ชำรุดเลยนะขนาดที่ญี่ปุ่นใช้มาแล้วนะยังสภาพดีเลยนะครับ จานเอ็นเนี้ยสามารถเก็บเอ็นได้จำนวนหนึ่งนะครับอาจจะสัก10กว่าเมตรอะ12 เมตรได้สบายนะครับ มีช่องออกได้4รูนะครับช่องออกได้4รูนะครับ ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับใส่ได้ทุกรุ่นอย่าลืมนะครับญี่ปุ่นจีนไทยใส่ได้ทุกรุ่นเลยอันนี้มันเป็น สำหรับพี่ๆที่ ซื้อเครื่องตัดหญ้าเราไปอ่ะรองรับได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูก่อนนะ สาธิตให้ดูนะมันใส่ได้ทุกรุ่นนะ เบื้องต้นแนะนำการใส่เอ็นก่อนนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับตรงนี้มันจะมีรู2รูนะครับ รู2รูนะครับ รูแรก ให้สอดเข้าไปก่อนเอาปลายเอ็นเส้นหนึ่งสอดเข้าไปในรูแรกก่อนแล้วให้มันมาโผล่ตรงนี้ ให้มันมาโผล่ตรงนี้นะครับ จากนั้นเอาปลายเอ็นที่เหลือเนี่ยมาเสียบ รูที่2นี่ แล้วก็มาม้วนในนี้ม้วนแล้วแต่พี่เลยพี่อยากจะม้วนเท่าไหร่ก็ม้วนเลยผมว่ามันได้เยอะเลยอะนะครับแล้วก็ให้มันไปโผล่ฝั่งตรงข้ามตัวเมื่อกี้ งงไหมไม่งงนะ ช้าๆนะเอาใหม่นะวิธีการใส่เอ็นผมไปศึกษามาหมดแล้ว เอาเอ็นเส้นแรกปลายเอ็นอ่ะด้านหนึ่งอ่ะใส่เข้าไปในรูแรกก่อนในรูนี้นะมันจะมี2รูเอารูหนึ่ง แล้วก็ให้มาโผล่ตรงนี้หน่อยหนึ่ง ความยาวคืบหนึ่งมาโผล่ตรงนี้ จากนั้นเอาปลายเอ็นอีกด้านหนึ่งเสียบเข้ามาตรงนี้รูที่2แล้วเอามาม้วนในนี้ม้วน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 แล้วให้มันไปโผล่ฝั่งตรงข้าม ก็คือฝั่งนี้ เนี่ยฝั่งตรงข้ามรูนี้ใช่ไหมก็ฝั่งนี้นะครับ มี4รูนะ ผมก็จะแถมเอ็นขนาด 2.4 มิลลิเมตรนะครับยาว12 เมตรไปให้ม้วนหนึ่งนะครับให้ในนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวลองดู พิเศษเราจะแถมตัวนี้ไปให้ด้วย มันเป็นตัวตัด ตัวกันหญ้าพันหัวเกียร์อันนี้หายากนะหายากนะวิธีการใส่ก็ใส่แบบนี้มันใส่ได้หมดนะครับทั้งใบมีดปังตอใบมีด วงเดือนแล้วก็จานเอ็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะอันนี้แถมให้นะ แถมให้เดี๋ยวลองใส่ให้ดู เดี๋ยวทดสอบกับหัวเกียร์นี่อันนี้มารุยาม่านะมิซูอะไรพวกนี้นะครับ พี่ก็เอาประกับแผ่นบนนี่คาไว้ นี่นะครับแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อน ปึ๊บเห็นไหมมันจะอยู่อย่างนี้เห็นไหม นี่เวลาหญ้าขึ้นมาสูงมันพันไอ้ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนใบมีดตัดออกไปให้นะครับอันนี้แถมให้นะ แล้วพี่ก็เอาจานเอ็นเนี่ยใส่เข้ามาให้มันล่องเข้าร่องบากเห็นไหมครับ จากนั้นก็ตามไปด้วยแผ่นประกบล่าง นะครับนี่ นี่ แล้วก็น็อต น็อตนะ นี่ประมาณนี้ นะครับใส่ได้ทุกรุ่นนะครับใส่ได้ทุกรุ่นนะ ใส่ได้ทุกรุ่นเลยมีอันเดียวนะครับไม่ต้องแย่งกันนะมีอันเดียวนี่นะ <laughs> หายากนะเซตนี้นะเอา350พอเบาๆ350พอหัวเกียร์ไม่ให้นะครับ350ได้อะไรบ้างรวมส่งนะ นี่ได้เอ็นม้วนหนึ่งแล้วก็จานเอ็น เหล็กอย่างดีญี่ปุ่น ไม่ต้องไปซื้อบ่อยครับ ซื้ออันเดียวเนี่ยไปยาวๆเลยขนาดญี่ปุ่นใช้มาแล้วยังไม่พังเลยไม่มีผุด้วยแต่ว่าสีมันไม่สวยไงผมก็เลยสาดสีดำให้แล้วก็แถม อันนี้หายากจริงหายากกว่านี้อีกนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็สั่งซื้อเข้ามานะครับ350 บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศสวัสดีครับ